สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ครับ อุ้ย คุณผู้หญิงคนนี้เป็นใคร โอ้ แล้วกูเป็นพระเอกอะเนี่ย เท่ไปอีกแบบอะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวกูอยู่ในหลุม
อ่าคุณผู้หญิงโดนจับไปแล้ว อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอะเพื่อนไปดูหน่อยซิ โอ้พระเจ้า
นี่มึงเห็นในสิ่งที่กูไม่เห็นกันเลย
ฮะ โอ้ไม่นะ โอ้คุณพระคุณเจ้าช่วย
อ่ะอยู่ดีหน้าจอก็มืด
แล้วมึงเหยียบหัวกูทำไมเนี่ย เอาละโอ้โหผมมาเป็นพระเอกอย่างเท่เลยว่ะ แม่งกล้องจับที่ผมแบบเด่นว่ะ เท่ว่ะ ไอ้บี้
เดี๋ยว ของกูก็ไม่จับอยู่ในหลุมเนี่ยคืออะไรกัน
คนยังโดดไม่เสร็จมันมี cutscene ด้วยอย่างเท่เลย โอ้
คาซีนเออคือคือกูอยู่ในหลุมนะ
มึงออกมายังเนี่ย มึงเป็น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 ไส้เดือนเหรอ
ไม่รู้อยู่ในหลุมอ่ะ
ไอ้ชีวิตเป็นไส้เดือน พระเจ้าช่วยให้ตายเถอะ
กูขยับไปไหนไม่ได้กูไม่ใช่ไม่ใช่กูขยับไปไหนไม่ได้
มึงรอเวลาเกิดอยู่เปล่า
ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยบีเป็นไส้เดือน โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ
ใช่เหรอ มันเป็นเหมือนโพรงอ่ะแล้วกล้องมันจับ
นาย ฉันไม่คิดว่าแกจะเป็นไส้เดือน
ไอ้สัตว์มึงฟังกูก่อน
แกคือไส้เดือน หุบปากนะ แกคือคนร้าย
คือคือมันจะหนึ่งนาทีแล้วกูยังไม่เห็นเกิดอะไรเลย
แกคือคนร้ายที่จับคุณผู้หญิงไป <gasps> กูเจอไส้เดือน ไม่ใช่มึงแล้วสินะ อ้าวแล้วใครวะเนี่ยแล้วใครวะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่กูไอ้โง่
ไอ้ปีมึงโหลดนานเกิน
ไม่เกมมันเริ่มแล้วอะแต่แต่กล้องเหมือนมันบั๊กอะเหมือนกล้องบั๊กอะ เหมือนจะวิ่งได้
เจอลิฟต์
แต่แต่กล้องกล้องมันจับที่หลุมเหี้ยนี่แหละ
<gasps> กูเจอไส้เดือน มันทุบเพื่อนกู
ให้มันทุบกูดิกูอยากเกิดใหม่
โอ้ไส้เดือนมันโดดมาแล้ว โอ้พระเจ้าคุณพระคุณเจ้าช่วยให้ตายเถอะนะ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ไอ้โง่บีก็เข้าไปแล้วนะครับ
เนี่ยกูเข้ามาแล้วไอ้โง่เว้ย
มาเลย มาเลยมาเลย มันอยู่แถวนี้แหละ ไอ้ผีบ้านั่น ไม่ใช่ผีสิ ไส้เดือนเปรตนั่น มันคือไส้เดือนอะไรกันเนี่ย
แล้วพวกแล้วพวกข้างหลังเราทำอะไรได้
ไส้เดือนบ้าคลั่ง กูไม่รู้เหมือนกัน มึงคิดว่ากูจะรู้เหรอ นี่ไงบีจุก จุกมาสเตอร์ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบีเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ ย เฮ้ย หลบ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 อย่าขวางเฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ มันโดดข้ามไม้ไม่ได้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันข้ามไม้ไม่ได้ มันต้องตีไม้ มันทุบไม้ ทุบไม้ซ้ายขวา เฮ้ย
เออ
ไอ้บี้ เชี่ยอะไร มึงไปไหนอะ
อันนี้เข้าได้นี่
เข้าไปทำไม
ไม่รู้เอาเข้าไปดิ
เสียงอะไรอะ
เหมือนตรงนี้เหมือนตรงนี้เราจะ
เสียงเหมือนตัวตลก
ตั้งไปไหนแล้วนะ
เจอกูลงมาเรื่อยๆ
นี่ลงไม่บอกกู
เฮ้ย เจอใครจะไอ้บี้ผีมาอุ้ย เวลาเวลามึงเห็นแบบโคมไฟมันเป็นสีแดงแปลว่าผีมันมาใกล้โคมไฟเว้ย ไม่ใช่โคมไฟดิไฟเออ
อ๋อ อันนี้ทางออกเหรอ
ทอชมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ทางออก
อย่าแย่กูทำไมวะ
แยกกู
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ลิฟต์
ไอ้เปรต
กูกูเจอที่แอบแล้วกล้อง
ลิฟต์ไหนเอ้า
นี่แหละไอ้เหี้ยกูแอบได้
เชี่ยนี่อ้าวกูเจอกูเจอลิฟต์ ไอ้บี้ผีมา
กูแอบได้ทั้งวัน
ผีอยู่ในลิฟต์เหรอผีขึ้นลิฟต์เหรอ
ไอ้กล้องกูบักมาอยู่บนลิฟต์
เอ้า
อ่ะกูรอดแล้วอ่ะกูรอดทางชีวิตแล้วครั้งนี้กู
เอ้า ยังไงวะเนี่ย
อ่ะ กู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 รอดแล้วอ่ะกูขึ้นมาอยู่บนแมปแล้วอ่ะ
เฮ้ยชั้นสอง เฮ้ยบี้กูออกไปได้เหรอ
ฮะ
กูสามารถออกได้เหรอ โอ้ไม่
ใช่มันออกได้
โอ้ไม่ เดี๋ยว ไดเดไม
อ๋อทางออกเหรอทางนะ
ที เอ็น ที เสียงเพลง เฮ้ยระเบิด
มีคนระเบิดอยู่ข้างล่างตีนกู
ระเบิดกูนี่แหละ
กูอยู่บนหัวมึงไอ้กล้อง
ไดเดไมกู กูอยู่ไหนของแผนที่วะเนี่ย
มันจะเป็นสามชา เออสามชา
ผีมา
กูกูวิ่งตามเพลงสามชา
กูโดนเส้นเลือดล่า
เออ
Jesus Christ มุดเอามุดไม่ได้ด้วย
เออ เออ เออ
Jesus Christ
เออ ที่เพลงมันมาก <laughs>
กูแตก
เพลงมันสามชา
มาช่วย เพื่อน ช่วยด้วยเออไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนแม่งจะช่วยไหมเนี่ย เฮ้ยมันเฝ้าเว้ยฆาตกรเฝ้าอ่ะโอ้โกงโกงเกินโกงเกิน
อ๋อเนี่ยกูอยู่บนหัวฆาตกรเนี่ยกล้อง
เล่นอย่างโง่เลย
กูเราวิ่งตามเสียงฆาตกรไว้
โอ้เล่นเฝ้าไม่เท่นะครับเล่นเฝ้าไม่เท่นะครับ เล่นเฝ้าไม่เท่นะครับ เล่นเฝ้าไม่เท่นะครับ เอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ว้าว โอ้ว้าวนั่นมันหลุมอะไรอ่ะเฮ้ยกายโอ้ shit
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว ไอหัวทองโดนลากลงน้ำ เอ้ยไม่ใช่โดนโดนลากลงหลุม
ไอ้กล้อง ครั้งนี้กูอยู่อีกแล้ว
ฮะ
หลุมที่เต็มไปด้วยน้ำ เมื่อกี้หลุมที่เต็มไปด้วยดินครั้งนี้กูอยู่ในหลุมที่เต็มไปด้วยน้ำ
นี่มึงเล่นอะไรเนี่ย มึงเป็นอังเหรอโอเคมึงมึงยืนเฉยๆแล้ว
โอเคกูมากูมาได้ด้วยวะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ประตูไปสู่นรกเหรอ เฮ้ย มีคนยิงเอเลี่ยน มีคนยิงปืนเอเลี่ยนใครวะ ไอ้บี้ มันมาแล้ว
อ่าแล้วมันมาง่ายๆเลยดิ
โอ้ ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนทุบหัวหลับเลย
กระจกเกียน
นี่เข้าห้องเลยเข้าห้องจุกเข้าห้องจุกเลยเข้าห้องจุกเลยเข้าห้องจุกเลยไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เราควรหนียังไงอะ เฮ้ย
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
มา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเค
มามึงมา พร้อมบวก ไอ้กล้องกูพร้อมบวกแล้ว
กูช่วยเพื่อนละกูช่วยเพื่อนละ
กูพร้อมบวกกูพร้อมบวกมาก
กูบอกเลยกูจุกกูเดอะจุกเอาผีติดบั๊กไอ้โง่ เฮ้ยไอ้บีกูมีปืน
กูก็มี
เอเรียน ปืนเอเรียน เฮ้ยเฮ้ย ก็มาดิก็มาดิไอ้ผีเปรตไอ้ผีเป็ด ไอ้หนอนไส้เดือนไอ้กริ้งกรือมึงเป็นแค่เหยื่อปลาอะไรโง่ช็อตไปโง่โอเคเยี่ยมไปเลย อยู่ใต้ดินดีๆไม่อยู่ชอบมาอยู่ข้างบนหรือยังไร ฮะเฮ้ยกูเจอปืนอีกแล้ว ปืนช็อตปืนช็อต อ๋อผีเอามันมาแล้วโอ้ shit oh my gosh เฮ้ย ไอ้บียิงมาดิ
ไอ้ <laughs>
เออ เออ
อะไรเงี้ยเน้นๆไงกูขอเน้นๆกูขอเน้นๆไอ้กล้องเอาอีกสักทีหนึ่งดิรอรอมันหายช็อตกัน
taser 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 เออเอา
เอาอีกสักทีไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เอาให้แม่งร้อนเอาให้แม่งร้อน เอาให้แม่งร้อน เอาเดินแล้ว เดินแล้ว เดินแล้ว เอากูไหมเอากูไหมเฮ้ย กูยิงไม่โดนอาจจะพาเรียบร้อย
ไอ้กล้องตายแล้ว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 
นี่นี่กูมี กูมี step จุกได้นะ เฮ้ย มันพังรถว่ะ Jesus Christ นี่แกบ้าพลังไปแล้วนะไอ้ไส้เดือนปลานี่
มันไม่เอาเราอะเฮ้ยมันไม่เอาเราอะ
นี่กูกูได้ปืน กูได้ปืนกูได้ปืนกูได้ปืน กูได้ปืน
อ๋ออ๋อปืน
ยิงเอาไม่โดน ไม่โดน
ปืนนี่ drop เรื่อยๆเหรอปืนนี่
เดจุก
drop เรื่อยๆเหรอ
มันเดจุก มัน มัน มันเวลาเว้ย เวลากำหนด
มัน cooldown ใช่ปะ
มัน cooldown มัน cooldown drop ขอให้โดน จิ้ว เอาไม่โดนได้ไงอ่ะ ยิงก็ดิ ยิงมาดิ
กูขอเน้นๆ
toxic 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 toxic
กูขอเน้นๆกูขอ เน้นๆเตะเตะเตะเออเออ
toxic ไปดิ toxic สิ toxic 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 เออเออเออ
เออ เออเออ
ไอ้เหี้ยอย่างอย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลย
เออ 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 เออเออเอออ่าเดินหนีเลยเหรอ
โอ้ไม่ดีนะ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 
เดินหนีเลยเหรอ
เฮ้ยกูได้อะไรอ่ะ กูเก็บอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ไอ้กล้องกูได้ปืนไงไอ้กล้อง
มันโมโหมันทำลายมันทำลายรถไอ้บี้มันมาแล้ว Jesus Christ ยิงดิ
อ่าเดินมาดิเดินมาจริงมาหากูดิมาจริงมาหากู
เออ เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยบีมันมาแล้วไอ้บีช่วยกูด้วย กูจุกกูด้วยกูจุกได้กูจุกได้กูจุกได้อยู่จุกได้อยู่จุกได้อยู่เข้าไปในรถไงเข้าไปในรถไงเข้าไปในรถก็เข้ามาไม่ได้ดิก็เข้ามาไม่ได้ดิ เฮ้ยมันพังรถ Jesus Jesus เออกูแตก
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้บีมาช่วยกู
เอาไอ้กล้อง
ไอ้บีมาช่วยกูไอ้บีมาช่วยกูมันมาทำลายรถไอ้เหี้ย
เออ ทำไมกูจูก่อนจูก่อน
มาช่วยกูที
กูจูก่อน
เอ้ย
เฮ้ยมันเฝ้าปืนว่ะเฮ้ยมันเฝ้าปืน
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตรงชายหาดตรงชายหาดเร็ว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 
อ่า กูกำลังอ้อมกูกำลังอ้อมกูกำลังอ้อม
เร็ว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 มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมาแดงแล้วแดงแล้วแดงแล้วเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
กูกำลังอ้อมเฮ้ยมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
เร็วเร็วเร็วเข้ามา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 มามาตายแล้วตายแล้ว
อ่าโดนดินครอบงำ
อืมกลายเป็นดินซะไอ้โง่มึงกลายเป็นเศษขี้ขี้ขี้ไส้เดือนน่ะไอ้โง่เอ้ย นี่ไปอยู่กูซะเย็ดเก้มันมันมันโหดกับมึงมันดูมันทำกับมึงสิ เออยิงกูไว้เหรอยิงกูไว้เหรอไอ้เวรยิงกูไว้นี่ไงตายไปดิโง่
<laughs> ไอ้เหี้ย
เกมนี้มันเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่าจบเกมเลย
อ่ะครับก็นะครับผมมีเท่านี้แล้วกันนะครับผมไม่ไม่ไม่เล่นต่อแล้วดูไส้เดือนนี่มันบ้าอะไรของมันก็ไม่รู้ เกมมีแค่นี้เหรอวิ่งหนีไส้เดือน แล้วก็ยังไง น่าต้องทำภารกิจแหละแต่เราไม่รู้นะครับก็ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเอาดูไส้เดือน
อ่า
อะไรของมันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้กันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see ya แฮงโง่
ซีเกนกูยังงงกับไส้เดือนอยู่เลยนะ
เออไส้เดือนมันอะไรวะเนี่ย ลงดินไปเถอะถ้าจะเล่นอย่างนี้